อืม มื้อนี้แดดเต็มที่แดดจ้าจรัส แสงซื่อๆเด้อพี่น้องจ้าจรัสแต่ความหนาวก็ยังอยู่คือเก่า อืมหนาว บ่พอสิเฮ็ดหยังได้นะพี่น้องบ่สามารถเฮ็ดหยังได้มันยังหนาวอยู่ หมายความว่า งานนอกบ้านน่ะนะหมายความว่าเออสิเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนี่บ่ทันได้ได้นะหนาวคักพี่น้องอืม อากาศยังบ่ทันได้ถึงขนาดนั้นนะมันหนาวโพด โอ้ ลมเด้พี่น้องลมแรงๆ อ๋อ พุ่นน่ะลมตึงๆมา ข้อยก็พาหมาน้อยออกมาบ้านออกบ้านมา ว่าสิมาขุดเอาดินนี่ล่ะไปปลูกอั่นไปเพาะเบิ่งเบิ่งลูกเบิ่งเพาะกล้าอิหยังซะก่อน อะไรลูกบักหมูน้อย <laughs> พ่อเพิ่นเอิ้นพ่อเพิ่นเอิ้นหมูน้อยเดี๋ยวนี้อันกึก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 เพิ่นเฮ็ดดีดีตาจักเพิ่นดมอิหยังกึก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  หิวตลอดเวลาหมูน้อยไอ้หมูน้อย ไอ้แจ็คหมูสมชื่อว่าแจ็คหมูอีหลีตัวนี่ แจ็คหมูหมูแจ็คหมูน้อย ดูพี่พี่ทำอะไรพี่ พี่ครับ สิขุดเอาดินสิมาขุดเอาดินได้อยู่พี่น้องพาหมาออกบ้าน แล้วก็สิขุดมาเอาดินดำดำดำนี่นะ นี่นี่ บ่เอาหลายแบบว่าบ่ได้เต็มกระถางปานนั้นนะเอาแต่พอแบบอืม เพาะเมล็ดอันโอ้ยแต่ว่าอิหยังดอกเพาะเมล็ดอันพันธุ์พืชนะพี่น้อง อาจสิเป็นบักแตงบักหยังจั่งซี้ล่ะ เอาไปเพาะไว้เที่ยอีกจักเดือนสองเดือนก็สิได้ลงดินเนาะ นั่งเล่นอยู่หั่นล่ะแก๊กนึง พ่อไปทำงาน เฮาก็ออกบ้านนั่นนี่ข่อยพี่น้องซุเที่ยก็ปล่อยหมาออกมาซื่อๆแต่ว่าข่อยบ่มานะ ข่อยบ่มาเด้ข่อยหนาวข่อยก็อยู่ในบ้านนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าให้บักหล่าออกมามีแต่บักแจ๊กแล้วออกมาแต่บักจอดมันบ่ออกมาอ้ายบ่ออกมามีแต่บักน้องนี่ออกมา หมอนี่ออกมาผู้เดียวก็ได้นี่แม่บ่มานำก็ออกมาได้แต่ว่าหมอนั่นบ่ อ้ายใหญ่บ่ถ้าถ้าแม่บ่ออกมาออกมาบ่ได้เพราะเขาเป็นโรคหวาดกลัวเนาะพี่น้องเนาะ อืม ออกมาได้ท่าแม่อย่างเดียว แต่หมอนี่บ่ออกมาผู้เดียวก็ได้ มันลมแห้งหมองนี่มันก็อัน มีต้นไม้แห้งนั่นได้อยู่เลาะนี่ นี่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  ต้นนี้แหละพี่น้องนี่นี่มันก็สิเสียกขึ้นว่านี่นี่ นี่นี่ต้นนี้เลยต้นไม้แห้ง มันคือหนาวแต่ว่าสิเอาดินก็เลย ต้นมอดต้น อีหยังเนาะต้นมอดนะ นี่แนวจังสิเห็ดไปแต่เกิดหลายอยู่ได้แนวจังสิเนาะพี่น้องเนาะฮอดยามนั้น แต่ว่าหม่องนี้มีเห็ดเด้พี่น้องอันมีเห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งอัน เห็ดเผิ่งขาค่ำหม่องนี้ไหมปีกายนั่นไหมพี่น้อง หม่องนี้ล่ะ กับเห็ดอีหยังล่ะไอ้ เห็ดคือจังผู้เฒ่าอีหยังล่ะจักจักชื่อว่าหยังล่ะพี่น้อง นี่อยู่ นี่หม่องนี้ล่ะหม่องหม่องเห็ดข่อย เอ้า บักหล่า สามเดือนอีหยังมาผู้ใหญ่แท้บักหล่าเอ้ยเบิ่งนี่ พอเพิ่นไปอ้างหมู่แบบว่าซื้ออั่นนำกันซื้อพร้อมกันนั่นนะ ก็ตัวใหญ่คือกันนั่นนี่แหละพี่น้องแม่เขาผู้ใหญ่เนาะ พันธุ์ใหญ่ เพราะว่าเขาก็อั่นอาศัยอยู่ในป่าคือกัน หาไก่ลูกกัน ส่วนมากเขาสินิยมซื้อหมาอั่น หมาใหญ่ๆแนวนี้เนาะ พ่อใหญ่นี่ว่าเขาก็อยากได้หมาใหญ่ๆนี่แหล้วอั่นอยู่ในป่าเนาะว่าซั่น อืม เอ้า <laughs> หมอนั่นย้านบัดนี้ขึ้นขึ้นแต่เรือนหมอนั่นน่ะพี่น้องอื้อ ข่อยหนาวปานใดข่อยก็พู้นน่ะ ปานว่าอันนี้ได้อเดี๋ยวนี้ ใส่เสื้อขนสัตว์พู้นเด้ข่อย <laughs> ข่อยหนาวพร้อมทุกสถานการณ์เด้พี่น้อง หนาวปานใด มันหนาวน้อยหนาวหลายข่อยก็สิใส่อย่างต่ำละสองสามชุดข่อยบ่ได้ดอกข่อยหนาวหลาย บักหล่ามานี่ลูก หำ ไอ้จำมายายนะไอ้จำมายายอ่ะ โอ้ย หน้าม่อมๆแต่ละมา มันก็มาขุดดินพี่น้องมันก็ม่อมจ้าคอยสิได้อันนั้น ก่อนสินอนนี่ก็ต้องได้อันนั้นล่ะ ล้างหน้าให้มันพี่น้อง ข้อยก็อาบบ่ไหวดอกพี่น้องสองสามมื้อข้อยก็อาบเที่ยนึงอาบให้มันนั่นไหม สำคัญอาบให้มัน เอาแต่ว่าดำดำแบบว่าดำแล้วมันก็มาเกลี่ยอีกนะพี่น้อง เข้าบ้านก็ต้องล้างเท้าล้างหน้าให้มันก็พอแล้ว ก่อนจะเข้าที่นอนใช่ไหม เสียงรถ เสียงรถอยู่ถนนโลเดี๋ยวเห็นปัดทำไมนั่น อันนานี่เนาะใบไม้มันบ่บังเนี่ย เห็นถนนเบิดแล้ว เห็นหอดรถไฟพุ่นแล้วมันมันก็เอื้อนไกลทางรถไฟนะพี่น้อง รถไฟผ่าน ชึกชักชึกชักแล้วเนาะหำเนาะ ข้อยบ่ได้ยินเด้ถ้าอยู่ในบ้านเสียงเครื่องบินคือกันบ่ค่อยได้ยิน เพราะมันไกลสนามบินอยู่นะ มาแล้ว เครื่องบิน อืม เข้าบ้านนะ